เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภคกวาสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเหหิวะอรหันเตหิทัสหิจโรกาถาตูหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติ พระขวันตังทัสนายาภิกขุสังคันจะอัถโคตตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทัโหสิอายังโคพระวาสเกสุวิหารติกาเปราวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิโุสังเคนะสัตถิงปัญจัตเตหิภิโุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจารุกัตหาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปตตาหุ่นเตหะขวันตังทัสสนาญาภิโุสังขันจายานุนาไมยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปัสสังกมิยามะปสร่งกัมมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะขาถาภาไซยามาติ อัะโคตาเทวตาศัยยธาปีนามาภารวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสารายะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชายะเอวเมวัสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัะโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังสุ เอากามันตังที่ตาโคเอากาเทวตาพระกบโตัวสัน้นติเกอิมังคาทั้งอภาสิมหาสม,มายโยปวนาสงเทวากายาสมาคตาอาคาตามหา อิมังธรรมะสามังท่าขิตาเยววอัปปาราจิตาสั้นคันติอัตถโกอัปปาราเทวตาภะวัโตสั้นติเกอิมังคาทั้งอภาสีตัตตะภิกขะวสัมมาทั้งสุงจิตตังอัตโนอุชูกามังสุสาระทิวเนตานิฆเหตวาอินทริยานิรักขัมติปันทิตาติ อะทะโคอะปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั si. ang, t t a, uta, ata, ata, ้งอภาสิเศรษฐวาคี่หลังเศรษฐวาปะลีคังอินทาขีรหลังองหัจามเนชาเตตะลันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอะทโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นาเต่ขมิสันติอปายะภูมิปะายะมานุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรสันติติอัตโคภคะวาภิกขุอามันเติเยพูเยนะภิกขเวทสัสูโรกะทาตูสุเทวตาสันิปติตาหุนติตาทาคาตังทัสนายภิกขุสังคันจะ เยภิเตภิกขเวอหังสุงติตมัฏฐานอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติพคมาณตาเอตปารมยิวัเทวตาสนิปติตาอหะสงสัยยถาปิเมหังเอตระหิเยภิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตะมัฏฐานอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสามปีพระพวันตานางเอตปารามเยวะเทวตาสัิปตติตาภวิสัญติสยาปีไม่หัางเอตตระหิอาทิคิดสามมพิกเวเทวกายานางนามานิกิตยิศสามมพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิศซามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทถซาทุกขกางมานาสิกโรธาอาศิศซามิติ เอวันพันเตติโคเตปิคุพระพุทธโตปัจจโสสุงกว่าเอตัถวุจจะสิโรกรรนุกัสสามียถาภูมิมาตตาสิตาเยสิตาคิริขภารังปัจิตตตาสัมมาหิตาปุถโธสีหวสังลีนาโสมหังสาปิสัมพุโนอุทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามณาวิลาปิโยปันจัสเตยตวาวัณีกาติระวัตเว ัตตุอามันตเยสัทธาสาวเกศาสนีรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธภิกขโวเตจอตตาปะมะก้าดงสตวาพุทธตัสสะานังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสนัทธสนังอเปเกศตมะทักุงสหัสสังอธาสัตติงสัตังเอกเกสหัสสานังอมนุสสนัมัทธสุง ตเปเกนันตมาทับคุงธีซาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพังอภิญญายาวาวากิตตวานาจักคุมาตตะโตอมันตเยสทาสาะเกษาเสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขะวเยวหังกิตเยสามีขิราหีอนุปปัสโซสัตตะสหัสสาวยาฆาภุมมากาปิรวัฒวาอิธิมันโตสุติมันโต วันหน้าวันโตอยาสัตสิโนโมทามานาพิกามุงพิกู้นางสมิติงว่านางชาสหัสาะใมาวตายาฆานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตอยาสัตสิโนโมทามานาพิกามุงพิกู้นังสมิติงว่านางสาตาคิราติสหัสสะอยานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตอยาสัตสิโนโมทามานาพิกามุง พิคุนางสมิติงวะนางอิเตเตโซรสาสหัสะยาคานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาพิกามงพิคุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปันตสะตายาค้านานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาพิกามงพิคุนางสมิติงวะนาง กุมพิโรราชาไขโกเวปุลาสานิเวสนังพิโยนางสะตะสหัสสังอยากฆ่านางไปยิรูปปาสติกุมพิโรราชาไขโกโซปะฆหาสมิติวานางปุริมันจะทีส่สร้างราชาทัตตาลโทปัสสาสติขันทภานางอาทิปติมหาราชายาสสิโซป,ปุตตาปีเสศภาโวอินทนานามาภมพลาอิทีมท่มันโตสุติมันโต วันนาวันโตยสกสิีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านางทักขีนันเจติสร้างราชาวิลุนและโตตัประสาสติกลุมพันธานางอาทิปฏิมหาราชายัสส์ศีโซนุตาปิตาสาภผ้าโวอินทนานามามหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยักสิีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางปัติมันเจติสร้างราชา ไรูปัก้คปัสสาสตีนาคานังอาทิปฏิมหาราชายสัสิโซปุตตาปิตัสสภาโวอินทนานามาหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนโมทามนาพิการมุงที่ผู้นางสมิติงว่านังปุตตาดันจาดที่สร้างมาชากุเวโรตักปัสสสตียาฆ่านางอาทิปฏิมหาราชายาสัสิโส ปุตตาปิตาสาภาโวอินทนานามาหัพลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาพิกามงพิกู่นางสมิติงว่านางปุริมะทิสร้างทตาตระททักขี่นหน้าวิรุณหโกปัชิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตรลังทิสร้างจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิซาตัธนละมานาทั้งสุ วเนกาปิราวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิตุจวิตุโตสหะจันทโนกามเสโทจากินุ คันทุนิคันทุจปะปานาโทอโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิต,ตเตโนจะคันทัพโหนโลราชาชานาโนสโพอากูปันจาสิโคเจวา,าติมพระรูสุริยาวัชัสะเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพาสหาราชุพิโมทะมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนางอะ ทาคูนาภัสานาคาเวสาราสหตัชากากรมมภัสสตระอาคูอายาคาสหยาติพิยามุนาทตาลทาจอา,าคูนาคายาัสสินโนเอราวันโนมหานาคโซปาคาสมิติงวะในเยนาคาราเชสหัสหานันติทิพาทิชา ปัจขิวิสุทธาจักคู่เวหายะสาเตวนามัชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังหาพยันตนาคาราชานามสี สุปันนโตเขมะมกาสีพุทโธสันหิวาจหิอุปัฏฐาวหายันตานาคาสุปันนาสาระมะกลางสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสมุททางอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเซเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกันชามหาผิสมาอสุราธานเวคสซา เวปจิติสุจิติจะมหารโธนมุจิสหะสะตันจพระริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพระเริงแสนัางราหูพัทธามุปาข้ามงสามโยธานิพัทธันเตภิกู้นางสมิจิงว่านางอโปจะเทวาปทวีจเตโชวายโยตถาข้ามงวานุนาวานุนาเทวาโสมุจายาสัสสะสหะ เมตตาการุณายิกาอาคูเทวาญัสสิโนทัสเซตทัสตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญาสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิตตงวานังเวนทูจะเทวาสหาดีจอตสมาจะทุเวยะมา จันทสุปานิสาเทวาจันทามาคูปุระกิตาสุริยสุปาริสาเทวาสุริยามาคูปุระกิตานักข,าน,นกขานิปุรุนักขานิปุระกิตาวา อาคูมันทาภะลาหกาวะสุนังวาสโวเศโทสะโกปาคาปุรินทัโททะเซเตทัสตากายาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิงโนโมทมานาพิกามงพิกูนังสมิติวานางอรธาคูสหภูเทวาชรามาคิสิคาริวะอริถากาจะรโรชาตระ ุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจ่าอจุตาจ่อเนสกาสุรยาวุจิราคูอาคูวาสวาเนสิโนทาเซเตทัสทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนมูทามานาพิกามุงพิกุนังสมิติง่านังสัมมานามหาสัมมานามานุสามมานุสุตมะกิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจารโอหิตาวาสิโน ปาระกามหาปาระกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายะสัเพมานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกขามงภิคู่นางสมิติงว่านางสุกากรุมห้าอรุณาอาคูเทคานาซาสหโอทาตกายะห้าปามุขาอาคูเทวาวิจักขนา สัทธามัตตาหาราคาตานิสกาตตาญาสสโนทานายังอาคาปะชุนุโนโยทิสาอภิวัตสติทัเทสตทัสธากายาสพเพนะน,นัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตายาสสิโนโมทมานาพิกามมงพิกูนางสมิติงวะนางเคมีอาตุสิตายามากัตคาจายาสสินโนลมพิตการามเาสธา สตินามาจะอาสาวานิมานะระติโนอาคูอาคะคูปารานิมิตาทัศเสตทัสสะกายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนมทัมานาภิกกาโงภิกขุนังสมิติงวะนังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันนาวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัติสาสหะ วุธาชาติมาขี้รังโอคตินนามนาสว่างทัเขโมฆาตรังนาคังจันทางวะอสศิตาติตังสุพัมหมาปรมตโตจัปุตตาอิทิมตโตสหสสาัุกมารโรติโสจะโสปะคะสมิติวานังสหัสพรัมพมาโรกานงมหาพรัมพมาพิติทติอุปปันโนชุติมนโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสทาอิสราอาคู ปัจเจกวาสวัตติโนเตสันตมัตถโตอาคาฮาริโตปาริวาริโตเจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหเมเกมาราเซนาอภิกามิปัสสะกันหัสกันหัสสะมันที่ยังเอถาคันหาทะพันทะทะราเคนาพันธมาถูว พันธะมัทธุวะสมันตาปริวาเรตมะวมุนจิตาโกตินังอิติตาธรรมเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกะตะวานะเพระวังยัทธาปาวสโกเมโขธนาันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวา ัจจุทาวัติสร้างกุฏโธอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญยายาปวัตคิตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทสาสาวเกสาสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตาปมากรงสุตว่าพุทธัสสะสนังวิตาราเเคหิปกามุง เนสร้างโรมานปิอิงชะยุงสะเพวิชิตะสร้างคามาพยาตีตายาสัสิโนโมทันติสหปูเตหิสาบกาเตเชนีสุตาติ